สวัสดีค่ะ เจี๊ยบพิจิตราค่ะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนเจี๊ยบก็ต้องดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอกให้ดูดีอยู่เสมอค่ะ ทางทีมงานคอลลี่เจคอลลาเจนนะคะ ได้ติดต่อเจี๊ยบมาให้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ เจี๊ยบจะเป็นคนช่างเลือกรับงานพรีเซนเตอร์มากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะอาหารเสริม จะต้องดีจริงๆ ถึงจะกล้าพูดได้อย่างเต็มปาก เจี๊ยบเลยขอทางทีมงานว่าขอลองทานเองสักระยะหนึ่งเพื่อพิสูจน์ผลด้วยตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจรับงานนี้ค่ะ ซึ่งเจี๊ยบได้มีส่วนร่วมพัฒนาสูตรของคอลลี่เจคอลลาเจนนี้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนค่ะ ผลที่ได้นะคะรู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสขึ้นค่ะ กระฝ้าจุดด่างดำหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ลดลง ผิวรู้สึกว่าเต่งตึงขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆก็คือรู้สึกว่าเด็กลงค่ะ ก็เลยอยากบอกเคล็ดลับผิวสวยนี้ให้กับทุกๆคนค่ะ คอลลี่เจคอลลาเจนของเรานะคะ ดื่มง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ เทลงไปในน้ำเปล่าค่ะ คนแค่ไม่กี่ครั้งนะคะ ก็จะละลายแตกตัวได้ดี ไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ ที่สำคัญนะคะ ดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะ รับประกันว่าไม่คาวแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรืออยากเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Invigo Worldwide ตามคลิปนี้ได้เลยค่ะแอบกระซิบนะคะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษ ฉลองการเปิดตัวคอลลี่เจคอลลาเจนค่ะ หนึ่งกล่องราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ เรื่องผิวใสเจี๊ยบไว้ใจ คอลลี่เจคอลลาเจนค่ะ